ที่โรงเรียนช่างกลอุดรธานีนายนิติพัฒน์ลีลาเลิศแล้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานและสักขีพยานพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการโครงการร่วมผลิตบัณฑิตระดับปริญญาตรีหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตระหว่างโรงเรียนช่างกลอุดรธานี โดยนายบุญชอบคณิตารงค์ผู้รับใบอนุญาตกับสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันค่ะ นายสุรสิทธิ์นาคคามผู้อำนวยการโรงเรียนช่างกลกล่าวว่าโรงเรียนช่างกลอุดรธานีได้ลงนามความร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันเปิดสอนระดับปริญญาตรีหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเพื่อเตรียมกำลังคนที่มีฝีมือชำนาญอย่างมืออาชีพพร้อมที่จะรองรับการเปิดตัวของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยทั้งสองสถาบันค่ะมุ่งหวังว่าการลงนามในครั้งนี้จะส่งผลที่ดีต่อบุคลากรนักศึกษาในจังหวัดอุดรธานีและเขตพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อรองรับการกระจายตัวของภาคเศรษฐกิจดังกล่าว ตลอดจนนักศึกษาเมื่อจบไปแล้วสามารถประกอบอาชีพเป็นช่างและวิศวกรมืออาชีพที่มีฝีมือก่อให้เกิดการพัฒนาคนและพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืนสืบไป ขณะที่นายกองตรีพิสิทธิ์พิพัฒน์วิไลกุลผู้บริหารนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีค่ะกล่าวว่านิคมอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีจะมีโรงงานอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบโรงงานโดยอัตราการจ้างงานภายในนิคมนะคะจะมีอยู่ที่ สองหมื่น อัตรา นอกนิคม สี่หมื่น อัตราก็มีความหวังค่ะว่านักศึกษาที่นี่จะเป็นส่วนหนึ่งของนิคมที่จะช่วยกันพัฒนาจังหวัดอุดรธานีของเราและภาคอีสานต่อไปค่ะ